สวัสดีค่ะ วันนี้จะพานักเรียนมาทดลองวิทยาศาสตร์ กิจกรรม สีเต้นระบำอุปกรณ์การทดลองของเราคือมีหนึ่งสำลีหรือว่า cotton bud นะคะสองนมสามน้ำยาล้างจาน และสี่สีผสมมา อ่ามาดูขั้นตอนการทำของเราเลย อันดับแรกเอานมลงค่ะ อาทีมทีมเอานมลง เทลงให้ทั่วเลย ฝั่งนี้ด้วย
ขอใส่สีแดงแล้ว
อ่า เสร็จแล้วหยดสีลง เปลี่ยนกันหยดนะคะ ให้ได้หยดทุกคน หยดสีลง หยดไปเรื่อยๆให้เป็น
ยศหลายผสมผสม
หยดสีลง
ผสม
บริเวณที่เราจะทดสอบนะคะ
ตาใส
อาหยดสีลง หยดสีลงค่ะ สีสันสวยงามแล้วค่ะตอนนี้ อาหยดลงไปให้เพื่อนได้หยดด้วยนะคะ ให้ได้หยดทุกคน หยดเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดไว้นะคะ อ่า หยดเสร็จทุกคนหรือยังคะ
ยัง
อ่า ต่อไป อาจุ่ม เริ่มจากทางนี้ค่ะ ฝั่งนี้อย่าพึ่งค่ะ เริ่มจากทางนี้จุ่มไปเรื่อยๆค่ะ
เนี่ย
อ่า จุ่มมาเรื่อยๆ จุ่มมาเรื่อยๆค่ะ อย่าพึ่งอย่าพึ่งลงนะคะ รอเพื่อนก่อนนะคะ
ไปเร็วไป อ่ะใส่วะ
เอาเร็วๆค่ะ จุ่มค่ะ
ของไฟไป ของไฟโยใส่
อ่ะจุ่ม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 
มันหน่อยสิไฟเวลา
อาลง ว้าว สีเต้นระบำสวยงาม ว้าว สวยมากเลยค่ะ